สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันอีกแล้วนะคะกับห้องเรียนภาษาไทย by ครูเจน วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของคำควบกล้ำแท้ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนในเรื่องของคำควบกล้ำแท้นั้น เรามาดูกันก่อนว่าคำควบกล้ำนั้นมีความหมายว่าอย่างไร คำควบกล้ำหมายถึงคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกัน ผสมสระเดียวกัน และอ่านออกเสียงพยัญชนะต้นสองตัวกล้ำกัน พยัญชนะตัวควบ คือตัวหลังที่เป็นเสียงกล้ำ ซึ่งมีเพียง 3 ตัวเท่านั้น ได้แก่ รอเรือ ลอลิง และวอแหวนนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูความหมายของคำควบกล้ำแท้ค่ะ คำควบกล้ำแท้หมายถึงคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกัน ซึ่งได้แก่ พยัญชนะตัวหน้าเป็นตัวกอไก่ ขอไข่ คอควาย ตอเต่า ปอปลา ผอผึ้ง และพอพาน พยัญชนะตัวหลังเป็นตัว รอเรือ ลอลิง และวอแหวน จะประสมสระเดียวกัน และเวลาอ่านจะอ่านออกเสียงพยัญชนะสองตัวพร้อมกันค่ะ คำควบกล้ำแบ่งออกเป็นสองชนิดได้แก่ คำควบกล้ำแท้ และคำควบกล้ำไม่แท้ค่ะ ต่อไปเรามาดูคำควบกล้ำแท้ที่มีตัวรอเรือเป็นตัวควบ ซึ่งได้แก่ กอไก่รอเรือ ขอไข่รอเรือ คอควายรอเรือ ตอเต่ารอเรือ ปอปลารอเรือ และพอพานรอเรือ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างคำควบกล้ำแท้ที่มีรอเรือเป็นตัวควบ กราบ อ่านว่า กราบ ขรุขระ อ่านว่า ขรุขระ ตรง อ่านว่า ตรง แปรง อ่านว่า แปรง มะพร้าว อ่านว่า มะพร้าว ต่อไปเรามาดูคำควบกล้ำแท้ที่มีลอลิงเป็นตัวควบ ซึ่งได้แก่ กอไก่ ลอลิง ขอไข่ ลอลิง คอควาย ลอลิง ปอปลา ลอลิง ผอผึ้ง ลอลิง และพอพาน ลอลิงนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูคำควบกล้ำแท้ที่มีลอลิงเป็นตัวควบนั่นเองค่ะ กลอง อ่านว่า กลอง ขลุ่ย อ่านว่า ขลุ่ย คลอง อ่านว่า คลอง ปลา อ่านว่า ปลา แผล อ่านว่า แผล พลอย อ่านว่า พลอย ต่อไปเรามาดูคำควบกล้ำแท้ที่มีวอแหวนเป็นตัวควบ ซึ่งได้แก่ กอไก่ วอแหวน ขอไข่ วอแหวน และคอควายวอแหวนนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างคำควบกล้ำแท้ที่มีวอแหวนเป็นตัวควบ กวาง อ่านว่า กวาง ขวาน อ่านว่า ขวาน ควาย อ่านว่า ควาย เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สำหรับการเรียนเรื่องคำควบกล้ำแท้ในวันนี้ คุณครูหวังว่านักเรียนทุกๆคนคงจะนำเรื่องนี้ไปทบทวนความรู้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เราไปพบกับแบบฝึกหัดของเรากันเลยค่ะ